โลโอเคก็ต้องขอสวัสดีกันด้วยนะฮะ อ่า ก็ตามชื่อคลิปนะที่บอกว่า เออ จะมาแจกจุด spawn เซิร์ฟกันนะฮะ อ่า ก็แจกจริงๆเลย เชฟเชฟใช้ได้ทุกเซิร์ฟนะฮะ ทุกเซิร์ฟเลย ไม่ว่ากันนะฮะ เพราะว่านี้ผมเอามาจาก เออ เอ่อแฟนเพจไหมครับ อะไร จี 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 ไทยๆอะไรนี่แหละนะฮะ นี่เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูกันเลย อันนี้คือ spawn นะฮะ อ่า ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเอาทอดปัก เดี๋ยวเอาทอดปักก่อนนะฮะ มันมืด เอ้ยไม่ต้องหรอก ขอทอดปักกัน นี่แหละฮะ ทอดผม <laughs> ชิป อ่า ไปดีกว่า มันจะได้สวยๆหน่อย หลายๆคนก็อาจจะรู้แล้วนะฮะ จุด spawn เซิร์ฟนี้ ก็อาจจะคุ้นๆกันบ้างนะฮะ และในหลายๆเซิร์ฟเนี่ยก็มี ก็มีนะ อ่ะ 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 อ่า เดี๋ยวปักไว้ก่อนนะมันจะได้สว่าง อันนี้ก็คือน้ำนะ สวย สวย สวยดี มันจะพาขึ้นไปดูกันเลย นี่ ส่วนตรงนี้จะตั้งเป็นที่ขายของอะไรยังไงเนี่ยก็ตามใจเลยนะฮะ เต็มใจท่านเลย เช็คเช็คส่วนนี้ก็อาจจะเป็นเอาเป็นร้านอาหารนะฮะ ตรงนั้นอะร้านอาหาร เช็คเช็คอืม ร้านอาหาร ส่วนตรงนี้นี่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  ไหนอะหมดแล้ว ด้านโน้น ด้านโน้นนะฮะ ด้านโน้น ก็คือประตูวาร์ปนั่นเอง นี่ฮะประตูวาร์ป อ่า หมดยังเนี่ย อันนี้คือผมโหลดมาผมก็ อันนี้ผมโหลดนะ ไม่ได้สร้างเอง โหลดมาปุ๊บลงแล้วก็อัดเลย เดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศภายนอกกัน นี่สวยนะสวย ย้ำก่อนเลยนะว่าสวย ทุบได้นะไม่เป็นไร ได้ แต่พอเวลาท่านโหลดไปเนี่ยมันจะไม่ไม่ไม่เป็นรูนะฮะ นี่สวย มันจะไม่เป็นรู มันจะอยู่เหมือนเดิมนะฮะ นี่ ดูวิวสักหน่อย เช็คเอา วี ที่สิบเค ถ่ายรูปสักหน่อย อ่า โอเค ส่วน เออ อันนี้ก็คือ บอกไว้ก่อนถ้าเวลาเกิดอ่ะ เกิดทางนู้นฮะ ให้หันมาทางนี้แล้วจะเจอนะ ถ้าหันไปทางนู้นแล้ววิ่งตรงไปเนี่ยไม่เจอแน่นอนฮะ นะ เดี๋ยวมีอะไรเล่นละ เก็บ ไปดีกว่า อ่าอีกอย่างถ้าไม่ต้องห่วงนะว่าอ่านี่มีวัวแดงด้วย นะมีวัวแดง อีกอย่างถ้าไม่ต้องห่วงนะผมจุดไปแล้วเวลาท่านโหลดไปเนี่ย เออ spawn ท่านเนี่ยจะเป็นแบบนี้หรือไม่ก็ไม่เป็นนะแน่นอนว่าไม่เป็นอยู่แล้ว ก็นี่นะชิบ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 ก็บินหายไปเรื่อยๆส่วนอันนี้ก็คืออะไรเนี่ย อะไรวะเนี่ย เดี๋ยวขอทบดูก่อน เอามาปักทำไมวะ โอ้ เผาทิ้งแม่งเลย อ่าโอเคก็ต้องขอสวัสดีนะฮะ แต่เพียงเท่านี้แล้วกันส่วนใครอยากโหลดเดี๋ยวมีลิงก์ไว้ให้อ่ะ โอเคฮะสวัสดี